ครับเอ่อสวัสดีอาจารย์นะผมนายนายบุญธรรม กองแก้วเนาะ อายุหกสิบหกปีเนาะก็ อัน เนี่ยแปลงผักหวาน เพราะว่าความผูกพันกับผักหวานสมัยน้อยๆมันไปเก็บปลาอย่างนี้นะก็กินแกงผักหวานมันล้ำแต่ที่นี่ก็เป็นทึนถิ่นกำเนิดของคนเก่ากับมาหันต้นเปิ้นก็มาสงวนไว้มันก็บ่ปอบ่ปอกินบ่ปอนั่นก็เลยมาเพาะมาปลูก
อืม อืม ครับ อืม
เปิ้นบ่บ่ชอบปุ๋ยบ่ชอบเคมีบ่ชอบหยังน่ะหมายความว่าจากธรรมชาติน่ะ
ครับ อ่า
กันใหญ่แล้วเปิ้นจะสร้างโป้งโป้งมันต่อแขนต่อ น่องนี่กันใหญ่แล้วก็
อืม
ทีนี้มันก็จะทนแดดทนหยังนี่จะน่ะหมดเลยเลยบ่ใช้เคมีเลย
ครับ
อ่าก็ชอบเปิ้นนี่แหละเพราะมันเป็นเป็นพืชถิ่นกำเนิดของเก่าแก่เปิ้นเนาะ
อืม อ่า เป็นอาหารพื้นถิ่นนะครับเนาะแล้วก็มีประโยชน์
ชอบ เป็นอาหารพื้นถิ่นแล้วก็ทุกบ้านก็กินกันนี่น่ะเออชอบกันถึงฤดูกาลแล้วค่อยได้กินแกงผักหวานแล้วถึงว่า
อ่าใช่ครับ อ่า สุดยอด
ครับสุดยอดไปละ
มีไข่มดแดงตัว
ไข่มดแดงเหียใส่แกงอันแกงอันนี้ก็ผัดก็ได้ผัด
ครับ อืม
กิน ใส่จีนใส่หยังหรือว่านึ่งน้ำพริกก็ได้อะไรหยัง
ครับ
ใส่ใส่ไปแห้งหยังก็ได้ได้หมด
ครับ โอเค